คลิปนี้นะคะก็จะเป็นคลิปตอบคำถามนะคะ เกี่ยวกับการยกเลิกบัญชีเงินฝากดอกพิเศษนะคะ จะยกเลิกยังไงนะคะ มีขั้นตอนยังไงนะคะ เดี๋ยวไปรับชมกันค่ะ สำหรับขั้นตอนของการยกเลิกบัญชีเงินฝากดอกพิเศษ หรือขั้นตอนการปิดบัญชีเงินฝากดอกพิเศษนะคะ จะมีขั้นตอนยังไงนะคะ มีขั้นตอนดังนี้นะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ ก็เข้าไปในแอปพลิเคชัน LINE นะคะ จากนั้นนะคะให้เลือกตรง Wallet ค่ะ และเลือกตรง line bk นะคะ และใส่รหัสผ่านค่ะ เมื่อมีป๊อปอัพเด้งมาแบบนี้นะคะ ให้กดปิดตรงนี้ก่อนนะคะ และก็จะเข้าสู่หน้าหลักของบัญชี line bk ค่ะ ให้เรานะคะเลื่อนหน้าจอขึ้นนะคะ ก็จะมีบัญชีเงินออมดอกพิเศษอยู่ตรงนี้นะคะ ให้เรากดไปตรงบริเวณพื้นที่ในส่วนสีเขียวตรงนี้นะคะ
จากนั้นนะคะก็จะเข้าสู่หน้าบัญชีออมเงินดอกพิเศษของเรานะคะ
ก็ให้กดตรงหกเหลี่ยมมุมขวาด้านบนนะคะ แล้วก็จะเข้าสู่หน้าจอนี้นะคะ
จากนั้นก็ให้เลื่อนหน้าจอนี้ขึ้นนะคะ
และให้กดตรงคำว่าที่นี่เพื่อดำเนินการปิดบัญชีค่ะ และก็ตรวจเช็คเลขที่บัญชีเงินออมดอกพิเศษ เลขที่บัญชีที่จะปิดถูกต้องไหม เมื่อถูกต้องแล้วก็ให้กดปิดบัญชีค่ะ จะมีป๊อปอัพแบบนี้เด้งมานะคะ ให้กดคำว่าปิดบัญชีค่ะ พอมาหน้าจอนี้นะคะ ก็ให้กดตกลงค่ะ ก็เป็นอันว่าการยกเลิกบัญชีเงินฝากดอกพิเศษ ก็เป็นอันว่าเรียบร้อยนะคะ และเมื่อมีการปิดบัญชีเรียบร้อยแล้ว ก็จะมีการแจ้งเตือนการปิดบัญชีผ่าน line bk Alert นะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับวิธีการปิดบัญชีหรือยกเลิกบัญชีเงินออมดอกพิเศษสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณทุกท่านค่ะที่ติดตามรับชม แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ